สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่เอดีแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะพี่เอดีก็อยู่ที่โชว์รูมนะครับผมวันนี้พี่ดีจะมาทำการ นี่ครับกับคันนี้นะครับ เป็นกระบะนะครับผมเป็นกระบะสี่ประตู แอล ดี เอ นะครับผมสี่ประตู แอล ดี เอ นะนี่เลยครับผม อ่า อ่านี่ฮะกับตัวนี้ เป็น สี่ประตู แอล ดี เอ นะครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผม ให้พี่เราหยิบให้ก็ได้ล่ะ นี่ครับ กับสี่ประตู แอล ดี เอ นะครับผมนี่ฮะแล้วคันนี้นะครับรถลูกค้ามารอรับรถอีกหนึ่งลำนะครับผมนี่ครับที่โชว์รูมของผมนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะอ่าเดี๋ยวผมให้ญาติให้เขาหยิบรถให้คันหนึ่งนะครับผม อ่านี่ฮะ ให้พี่ลองเขาขยับขยับให้ก็ได้คันนู้นนะ X Series อ่ะ
อ๋อผมไม่กล้าดิเขากำลังจะปล่อยรถอยู่
งั้นเรียกพี่หน่อย ครับผม นี่ครับ กับสี่ประตู แอล ดี เอ แบบนี้นะครับผมกับคันนี้นะ นี่เลยครับผม นี่ฮะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นี้นะครับผมนี่ฮะ ยาง เอ็น ไฟว์ เข้ามาแล้วนะครับผมยาง เอ็น ไฟว์ เข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมฝากถือพี่แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่าโอเคนะครับผม กับตัวนี้ครับ นี่นะฮะ นี่ฮะล้อ เอ็น ไฟว์ เราเข้ามาแล้วนะครับผมกับยางคาซึโนะสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับผมข้างหลังเป็น สองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปดนะครับนี่ฮะ กับชุดสีน้ำเงินทั้งชุดนะครับผมนี่ฮะล้อ เอ็น ไฟว์ แบบนี้นะ นี่เลยครับผม อ่านี่ครับเข้ามาวันนี้กับช่วงกลางวันนะครับผมเดี๋ยวดูข้างหลังกันนะแต่คันนี้เนี่ยใส่ท่อมาหนึ่งใบครับผมใส่ท่อมาหนึ่งใบนะ นี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ยางคาสิโนะนะครับผมนี่เลยครับผมสวยๆแบบนี้ นะครับ นี่ฮะแต่ล้อ เอ็น ไฟว์ เข้ามาแล้วนะครับผมลูกค้าที่เตรียมตัวที่ว่าจะเอาล้อ เอ็น ไฟว์ อยู่นะรถอ่าล้อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบนี้นะ ส่วนคันนี้เนี่ยใส่ท่อมาหนึ่งใบครับใส่ท่อมาหนึ่งใบนะ ตัวนี้ใส่ท่อมาหนึ่งใบ นะครับผม เดี๋ยวเขาขยับให้ ล้อก่อนแล้วพี่ก็ นี่ครับ สวัสดีครับผมหล่อๆเท่านั้นนะครับผมอ่าคันนี้ออกเลยดีกว่านะครับผม กับตัวนี้เป็นล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับผมผมพาไปชมอีกคันหนึ่งนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวพี่พาไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่านี่ฮะแล้วก็อีกหนึ่งลำนะครับผมนี่ฮะ อาจจะดูวุ่นวายสักนิดนึงครับวันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับผม กับคันนี้นะครับนี่เลย กับ สี่ประตู แอล ดี เอ นะครับผม กับรถน้องอ่า รถของคุณน้อง น้องเอนะอยู่ชลบุรีเดี๋ยววันเสาร์นี้ไปส่งคันนี้กันนะครับผมกับสี่ประตู แอล ดี เอ นะครับนี่ฮะ กะล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับผมล้อ ที อี สามเจ็ด นะ นี่ครับผมนี่ฮะ กับล้อ ที อี สามเจ็ด นะ แล้วก็คันนี้ใส่ ใส่ของมาเรียบร้อยแล้วผมนี่ฮะ พวกดิฟงดิฟฟี่นะครับผมนี่ฮะ ดิฟฟี่หกตัวนะครับผมล้อน้องเอนะรถอยู่ที่อ่าชลบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่งรถคันนี้กันนะครับผมที่ชนโซนชลบุรีนะฮะ กับคันนี้นะครับผมนี่ กับคันนี้ครับอ่าเป็น ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับผมเป็น ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่เป็น ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับผม นี่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผม อ่านี่ฮะวันนี้เราก็ เร่งรีบกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าลูกค้ามารับรถเนาะสถานที่อาจจะคับแคบไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาครับพี่ที่ก็พยายามจะไลฟ์สดให้ชมนะครับผมนี่ฮะกับคันแรกครับผมยางคาสิโนนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพี่จะรีวิวคันนี้ให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งลำนะครับผมคันนี้ นี่ฮะตัวนี้เป็น X Series นะครับผม นี่ครับ X Series นะครับ กับล้อสวยๆครับผมนี่ฮะกำลังใส่ กำลังจัดกันอยู่เลยนะครับผมกับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่กับ X Series นะครับผม ล้อลายมาเวลนะครับผมแบบนี้นะ นี่ฮะ นี่นะครับ เราก็ทำกันสดๆแบบนี้เลยครับเราไม่ได้เอารถออกไปข้างนอกนะครับผมกับตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยเป็น X Series เนี่ยตัวนี้จะมีทั้งตัว ตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้แล้วเกียร์ธรรมดานะครับผมกับตัวนี้นะนี่ฮะ นี่นะครับผมกับตัวนี้นะครับผมมีทั้งตัวเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ เป็น X Series สี่ประตูยกสูงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยใส่สไตล์แบบออฟโรดลุยๆนิดนึงนะครับผมส่วนอีกลำหนึ่งอยู่ฝั่งข้างๆเนาะตัวนั้นจะใส่เป็นล้ออ่าสองหกห้านะครับผมสองหกห้านะหกสิบ สิบแปดนะครับผมเป็นลายสปอร์ตนิดนึงตัวนั้นใส่ท่อกับใส่ Defi ด้วยนะครับผม อ่านี่ฮะเราก็มาชมกันสดๆสำหรับตัวนี้นะครับใส่กันตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้เราใส่ hub link นะ เห็นไหมฮะตัวนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็น เป็นตัว hub link ของเขานะครับผม ใส่ กันเวลารถวิ่งกันล้อกันล้อสะบัดนะครับผมสวัสดีครับพี่เก่งครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เสกครับผมสวัสดีครับพี่น้ำครับผม สวัสดีครับพี่กฤษดานะครับผมสวัสดีครับผมอ่าไม่ได้ทักชื่อใครก็ ทักแชทมาได้เลยนะผมหรือพี่ก็ ทักกันนะครับผมค่อยๆคุยกันเนาะอ่านี่ฮะอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงนะผมลูกค้าเตรียมตัวออกรถก่อนสงกรานต์ก็จัดให้ได้ไม่มีปัญหานะสำหรับ X Series เราหล่อแบบนี้นะครับผมสำหรับตัว ตัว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 ใหญ่ของเขานะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรากลับมาชมคันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่พามาชมคันนี้ก่อนหนึ่งลำนะครับผม สำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะผมนี่ฮะ คันนี้นะผมใส่เต็มระบบนะครับผมกับคันนี้นะ กับล้ออ่ากับ นี่ฮะ ตัว S นะครับผมตัวนี้เป็นตัว S นะตัวนี้ใส่ธงใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้ายทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัว S ตัวนี้ใส่เวลนะครับผมตัวนี้ใส่เวลนะ กับหล่อๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหสถานที่อะไรครับแคบไปนิดนึงเนาะเพราะว่าโชว์รูมของเราเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยรถเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับ อ่าโชว์รูมพี่ดีนะนี่ฮะเดี๋ยวผมพาชมเอาคร่าวๆก่อนตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมกับล้อเวลลายน้ำเงินแบบนี้ครับผมล้อเวลลายน้ำเงินแบบนี้เนาะ อ่านี่นะครับสำหรับตัวตัว S นะ นี่ตัว S นะครับผมไม่ได้ตัว แอล ดี เอ นะบางคนก็แบบเอ้ยงบประหยัดนะครับผมสามารถเล่นตัว S ได้เหมือนกันนะครับผมเล่นตัว S ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นสองอ่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว S นะดาวเริ่มต้นนะ อ่านี่ฮะแล้วก็ตัว X Series นะครับผมของพี่ธนาทิพย์มาแล้วนะครับผม X Series ของพี่ธนาทิพย์มาแล้วนะเดี๋ยวรอ อ่าเราคุยกันเรื่องอ่าใส่ล้อมงล้อแม็กกันอีกทีนะครับผมรถมาแล้วนะครับผมสำหรับรถของพี่ธนาทิพย์นะ อ่าถ้าเข้ามาแล้วก็แสดงตัวนิดนึงนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนอะไรกันยังไงนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้นี่นี่ฮะ ใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะตัวนี้ใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่าตัวนี้ใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ดีไม่ได้หยิบกุญแจติดออกมานะฮะสำหรับตัวนี้นะ ก็ ตัวนี้ตัว S นะครับตัวนี้เป็นตัว S นะ ในเมื่อใส่ล้อแม็กแล้วนะครับผมมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกับตัว แอล ดี เอ เท่าไหร่ นะครับผมนี่ฮะสำหรับตัว S ตัวนี้นะครับ นี่กับเย็นๆแบบนี้มาชมรถสวยๆกันนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เนี่ยอ่า เกือบจะเสร็จแล้วครับเกือบจะเสร็จแล้วนะนี่ฮะ นี่ฮะ เรา ทำงานกันแบบนี้ครับผมแบบเรียวๆแบบนี้เลยลูกค้ามา ติดตั้งล้อแม็กอะไรกันแบบนี้นะครับผมแล้วก็มานี่ฮะ รถสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ กับตัวสี่ประตู X Series นะครับผมอยากได้แบบไหนอะไรยังไงทักแชทที่ดีเข้ามาได้เลยนะครับ คนที่เข้ามาแล้วยังไงก็สอบถามเข้ามาได้เนาะนี่ฮะรถของพี่ธนาทิพย์นะครับผม X Series กระบะแคปเนาะ อ่านี่ฮะ เราแต่งโชว์คุณลูกค้าจากโชว์รูมแบบนี้นะครับผมเราไม่ได้ขับรถไปข้างนอกก็คือไม่ต้องกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ขับออกไปข้างนอกเนาะนี่ฮะเราก็ติดตั้งอุปกรณ์ตรงนี้ส่วนรถนี่ฮะของน้องนะผมอยู่ย่านลาดพร้าวนะกับตัว Z นะครับผมรถมาแล้วนะครับผม กับตัวนี้เป็นตัว Z นะครับผมนี่ฮะ ตัว ตัว Z นะครับผมตัว Z ตัวนี้ รถเข้ามาแล้วนะครับผม อ่ารถของน้องวุฒินะรถของน้องวุฒิอยู่ลาดพร้าวนะครับผม นี่ฮะรถเข้ามาแล้วนะครับรถเข้ามาแล้วนะรถน้องวุฒินะสำหรับตัวนี้เป็นสี่ประตูตัว Z นะครับผม ดูล้อแม็กของเขาตัวนี้นี่ฮะเดิมๆก่อนเลยนะครับผมให้ดูเดิมๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ สำหรับตัวนี้ครับผมตัว Z ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมกันนะครับผมว่าเป็นยังไงสไตล์ไหนนะครับผม นี่กับสวยๆแบบนี้นะผมรถน้องวุฒินะ นี่ครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับผมว่าอยากได้แบบไหนแต่งแบบไหนนะครับผมนี่เลย จะสายลุยสายซิ่งจัดให้ได้หมดทุกรูปแบบนะครับผมสายลุยสายซิ่งจัดให้ได้หมดทุกรูปแบบนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะสำหรับตัวรถน้องวุฒิมาแล้วนะครับรถน้องวุฒิมาลงแล้วนะ ตัว Z สีเทานะครับผมหรือว่าสีเงิน Z เท่านั้นนะครับผม คือลูกค้าบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ตัวนี้มันสีอะไรนะครับผม ตัวนี้คือสีเงิน Z นะนี่ฮะ นี่ตัวนี้สีเงิน Z ในส่วนริมนู้นนะครับผมตัวริมนู้นเนี่ยนู่นนะนู่นนะคันนู้นนะจะเป็นสีสีบอลเงินนะครับผมตัวนี้เป็นสีบอลเงิน แอล ดี เอ นะ บางทีเราเอามาโหลดเนี่ยแทบจะดูไม่รู้เลยนะครับผมว่าตัวไหนเป็นตัว Z กับตัว แอล ดี เอ นะครับผม เดี๋ยวพาชมนะอ่าโอเคผมพาชมนี่ สำหรับเอ่อนี่ฮะ แอล ดี เอ ล้อแม็กเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะ แอล ดี เอ นะ แอล ดี เอ ล้อแม็กจะเป็นแบบนี้นะสำหรับตัวยกสูงแต่ถ้าเป็นตัว Z เนี่ยเขาจะออกเป็นสีเทาๆแบบนี้ นี่ครับผมสีเทาจะเป็นสีอย่างนี้นะครับผมตัว Z นะ อ่านี่ฮะแต่ถ้าหากว่าด้วยหน้าตาของเขาภายรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมองแทบไม่รู้เลยนะครับผม อ่ะดูนะ ตัว Z ของเขาเนี่ยดูตัว Z นะมองแทบไม่รู้เลยนะ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะฮะมีไฟ daylight เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาไปชม หน้าตาคันนี้นะสำหรับตัว แอล ดี เอ นะครับผม แทบจะมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมสำหรับตัว แอล ดี เอ กับตัว Z นะฮะ นี่ครับผมเห็นไหม ถ้าตัว แอล ดี เอ ตัว Z มองแทบไม่รู้เรื่องเลยคือ กระจังหน้าจะเป็นสีสีอ่าโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็ไฟอ่ามีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวเหมือนกัน แล้วก็ ข้างหน้าเห็นไหมตรงไฟเนี่ยก็จะมีไฟ daylight แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันเลยนะครับผม มองข้างนอกแทบไม่รู้นะครับผมมองข้างนอกแทบไม่รู้นะยิ่งมาใส่ล้อแม็กแล้วเนี่ย ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยว่าเป็นตัว แอล ดี เอ หรือตัว Z นะครับผมแต่ถ้าหากว่าเดิมๆแบบนี้พอรู้อยู่เห็นไหมฮะตัว Z จะจอดข้างหลังตัว แอล ดี เอ จะจอดแบบนี้ก็คือจะเป็นตัวล้อแม็กแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ก็มีหลายคันอยู่นะครับผมที่ว่าสวยๆงามๆนะครับผมที่อยู่ณตรงนี้นะครับผม แต่ตัวนี้นี่ยางตัวนี้เขากำลังมาเลยนะครับผมนี่ยางตัวนี้นะ
ไม่เห็นแล้วนะ ไอ้ตัว วิ่งเลย
นี่ฮะ
วิ่งเลย
ยางตัวนี้เขากำลังมาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ พี่แป๊บนึงนะ
ไอ้เอก
ไม่ขับไปเก็บแถวนู้นเลยไม่โหลดด้วยเหรอ
สัญชาตญาณของคนนะถ้ากิน บางทีมันกินขยะมันก็เหมือนกันนะ
พอรู้เปิดตรงนี้เลยนะ
แต่วิ่งหนีด้วย อะไรวะอะไรวะวิ่งหนีด้วยนะแต่เมื่อกี้
นี่ครับผม สำหรับสี่ประตู แอล ดี เอ แบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะฮะนี่ฮะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งนู้นเลยดีกว่า
อ่า
เออดีกว่า เดี๋ยวเรา
แล้วก็ม้วนเลย นี่ครับผม นี่ฮะตัวนี้ล้อ เอ็น ไฟว์ เนี่ยหายไปพักนึงแล้วนะครับผมตอนนี้เข้ามาใหม่แล้วเนาะกับล้อ เอ็น ไฟว์ แบบนี้นะครับผมนี่ฮะ งานเข้ามาแล้วนะครับผมงานเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ คุณลูกค้าที่รออยู่นะว่าล้อแม็กเข้ามาหรือยังพี่ที่มาแล้วนะครับสำหรับตัว เอ็น ไฟว์ ที่หากันอยู่นะครับผม อ่าหายหายไปพักนึงเลยนะหายตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับผม เอ็น ไฟว์ นะเพิ่งจะเปิดตู้เข้ามาได้ไม่กี่ชุดเองนะครับผม คนไหนที่สนใจในส่วนของ เอ็น ไฟว์ รีบทักเข้ามาเลยนะครับผมว่าเฮ้ยพี่ผมสนใจ เอ็น ไฟว์ นะครับผมหรืออะไรยังไงนะฮะ จัดให้ได้เลยนะครับผมจัดให้ได้เลยนะนี่ฮะหนึ่งล้อใหม่หนึ่งชุดนะครับผมเราจะไปใส่รถอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม รถเราจอดฝั่งนู้นตัวนึงเป็น X Series นะครับเป็น X Series นะ อ่านี่ฮะเป็น X Series รถจอดฝั่งนู้นนะครับผม ทีมงานคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมนี่ฮะ อยากได้แบบไหนสอบถามทักแชทเข้ามาได้เลย
มาเร็วเค็มเร็วครับผม เหมือนประกัน
นี่ครับผมสำหรับ
ชั้นหนึ่ง
นี่ฮะเมื่อกี้พี่ดีใส่รถ X Series ไปคันหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมพาไปชม X Series นะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นะฮะวันเสาร์ก็จะมีตัวนี้นะครับผมวันเสาร์ท่านนี้จะมีตัวนี้ที่ไปส่งที่ชลบุรีนะครับผมนี่นะรถน้องเอ๋นะไปส่งชลบุรีนะครับผม แล้วก็อีกลำหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปชมนี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมเห็นไหมตัวนี้เป็นตัว S นะให้ดูเป็นตัว S กับตัว แอล ดี เอ เลยดีกว่า ตัว S ของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีเทาเห็นไหมฮะ กระจังหน้าเป็นสีเทานะครับผมแต่ว่าเขาใส่ตัวโครเมียมอ่าเขาใส่ตัว Kevlar มานะไฟหน้าไม่ใช่โปรเจคเตอร์เห็นไหมครับผมดูให้เห็นเห็นชัดๆนี้นะ ไฟหน้าไม่ใช่โปรเจคเตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นไฟโค multi-reflector นะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้างล่างจะไม่มีไฟเลี้ยวเอ้ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมแต่ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับสำหรับตัว S กับตัว แอล ดี เอ จอดคู่กันแบบนี้นะฮะ ตัว S เนี่ยถ้าเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะครับจะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะถ้าตัว S นะแต่ถ้าหากว่าตัวนี้นะครับผม แอล ดี เอ เนี่ยจะมาเป็นมันล้อแม็กมาแล้วนะครับ อ่าอันนี้ครับความแตกต่างของเขาตัว S กับตัว แอล ดี เอ นะแต่คันนี้เนี่ยเขาใส่เขาใส่ชุดสเกิร์ตมาทั้งชุดเลยเห็นไหมฮะ เขาใส่ชุดสเกิร์ตแบบนี้มาทั้งชุดนะฮะเพื่อจะเตรียมติดตั้งล้อแม็กอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยแต่งรอมาแล้วเนาะใส่ชุดแต่ง sporty นะครับผมบางคนไปมองว่าไอ้พี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใส่ชุดแต่งตัวนี้แล้วมันจะเข้าไหมนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราใส่ล้อแม็กกันนะนี่เลย กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่ฮะใส่หูกระจกของเขาเนี่ยใส่ Kevlar มาแล้วเห็นไหมฮะ หูกระจกของเขาเป็น Kevlar มาแล้วนะนี่ฮะตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผมมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะแต่ส่วนตัว S ไม่มีแต่ใส่ Kevlar แล้วอ่ารอรอรอนะครับผมรอแล้ว มาดูตัวนี้นะครับผมเพิ่งใส่ล้อแม็กกันเสร็จไปนะฮะดูว่าสวยไหมนะครับผม สำหรับตัว X Series ตัวนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ จะสายลุยแล้วก็มีนะผมสายลุยแล้วก็มีนะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่สายลุย X Series นะครับ ยางซูแม็กล้อลายมาเวลนะครับผมเขาบอกว่าล้อลายมาเวลนะ แบบนี้ครับผมตัวลายซูแม็กนะครับ นี่ฮะ เย็นๆแบบนี้นะครับผมเย็นๆแบบนี้เนาะเราก็มาดูรถสวยๆหล่อๆงามๆกันนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ก็ออกดีนะครับผมตัวนี้เนี่ย X Series ของเขานะครับผมอ่ะพี่ดีขออนุญาตนิดนึงเนาะ X Series ของเขาตัวนี้เนี่ยจะเอาในส่วนของ เอ่ออะไรอะจะเอาในส่วนของตัวตัวนี้เข้ามาทำให้นะเอาส่วนของตัว Z มาทำให้นะครับผม เอาส่วนตัว Z เนี่ยมาแต่งให้เป็นตัว X Series นะครับ อ่าเอาตัว Z มามาแต่งให้เป็นตัว X Series นะครับผม ติดตามนะคะรอออกรถกับพี่ตี้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับผมคุณ คุณจันรุดีใช่ไหมฮะเอ่ยใช่ไหมถ้าพูดผิดยังไงพี่ดีขอโทษทีนะ อ่าแล้วก็ Cab S ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ Cab S นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู Cab S นะ Cab S เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันแปดร้อย เอง นะผม แปดพันแปดร้อย บาทเองเท่านั้นนะครับผมอ่านี่นะฮะ นี่ Cab S หล่อได้เหมือนกันนะฮะหล่อได้เหมือนกันนะนี่ Cab S นี่หล่อได้เหมือนกันนะครับผมนี่เลยครับผม Cab S นี่หล่อได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับหล่อๆแบบนี้นี่ฮะ Cab S นี่หล่อได้เหมือนกันเนาะ นี่ฮะตัวนี้เนี่ยปกติเป็นล้อกระทะเนาะแต่ตอนนี้มาแปลงเป็นล้อแม็กแล้วใส่ค้ำหลบป้ายทะเบียนใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่นี่ไม่ได้เอากุญแจติดมาเลยนะฮะ มันจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะผมเมื่อนั้นจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะผมนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวหนึ่งนะนี่เลย กำลัง แปลงโฉมอยู่นะครับผมเดี๋ยวพาชมคันหนึ่งนะ ขออนุญาตนะครับผมอาจจะสถานที่แคบไปนิดนึงนะผม นี่ฮะ ทีมงานมาชมอีกคันหนึ่งนะผม นี่ฮะ กับตัว X Series ตัวนี้นะครับผม X Series ตัวนี้ใส่ท่อมาด้วยนะนี่ฮะ กับตัว X Series ตัวนี้นะครับผม ใส่ท่อใส่ดิฟฟี่ แล้วก็ใส่ในส่วนของอ่า วัดบูทนะครับผมนี่ฮะเรากำลังจะใส่ล้อแม็กลายนี้เข้าไปนะครับผมนี่ฮะ
มันจะติดก้านที่ ก้านมันสั้นแล้วมันแบนตรงนี้
นี่ฮะ นี่ฮะ เราเราจะใส่ล้อแม็กชุดนี้เข้าไปนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแต่ X Series ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะพี่ดีบอกว่าเออเราสามารถแต่งซิ่งได้นะครับผม
ตัวใหญ่ไว้แล้วก็ให้
แต่งซิ่งได้ แต่งโหดได้นะครับผมสำหรับ X Series ของเรานะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผมนี่ทีมงานของเราก็
อ่ามันเบียดแล้วเดี๋ยว
เตรียมตัวนะครับผมนี่ฮะ แปลงร่างแน่นอนแล้วผมสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่าผมพาชมด้านในเนาะ เนี่ยใส่วัดบงวัดบูธมาด้วยนะเดี๋ยวช่างก็จะมาติดตั้งอีกทีนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้ใส่วัดบงวัดบูธมาด้วยนะสำหรับตัว X Series แบบนี้นะครับผม X Series แบบนี้นะโห พวงมาลัย multifunction เป็นเป็นเป็นตัว Z นะครับผม นี่ฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตัว Z นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมสำหรับตัวตัว Z อ่าตัวนี้ตัว X Series นะ อ่านี่ฮะแล้วก็ ใส่ท่อมาด้วยนะผมตัวนี้ใส่ท่อมาด้วยนะ สำหรับตัวนี้นะครับผมอ่านี่นะครับ ยังไงแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับสำหรับ รถหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับผมรถหล่อๆสวยๆแบบนี้นะโชว์รูมเรานะผมเห็นไหมฮะ นี่ฮะดูนะครับผม รถค่อนข้างจะแน่นทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม เพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับผมรอปล่อยรถประมาณเกือบอีก สามสิบกว่าคันนะครับผมทั้งโชว์รูมนะที่เหลืออีกนะ อ่านี่นะครับ นี่เลยครับผมนี่ฮะ ยังไงแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นี้นะครับผม ยังไงแล้วพี่ที่ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับผม นี่ฮะมีทั้งแท็บ S ในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะครับผมแล้วก็สีขาวเนาะที่แต่งที่แต่งกันไปนะครับผมนี่ฮะ แบบนี้นะครับผมดูทีมงานของเรานะครับผมแป๊บเดียวนะครับผมจัดทำงานแป๊บเดียวนะครับผม ทีมงานช่างคุณภาพจริงนะครับผมสำหรับแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
กับล้อเวลนะครับผมล้อเวลออฟลึกๆสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่ายังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ